เอ้ยรอดตายแล้ว
สวัสดีค่ะช่องบ่าวทูลสาวจอยค่ะ มาเบิ่งเงาะเพชรด้วยค่ะ พึ่งบ่มันบ่แห้งเหรอ ค่ะพี่น้องสาวจอยพามาเบิ่งเบื้องหลัง ของคอนวอยค่ะ แล้วก็ น้องๆที่เก็บร่างลง นี่น้องๆกำลังยกลังลงค่ะ พร้อม
โอเคมานี้เดี๋ยวไปเอาเด้อ ถ้าไปมาไงเลย มีสอง เลยเดี๋ยวมาให้เด้อ
โอ้
โอ้นี่คือ
พี่บ่ให้ผู้สาวยกให้
เป็นงานแต่ว่าคนนี้คือร่วมแต่ว่า แกไปนั่งทำผู้สาวมาเนี่ย
ป๋าเด้อ ใช่ไหม
ดมเสือซะไหน
พร้อมน้ำยา
ดีใจน้ำเด้อ หมักสาวแล้วหมักสาวแล้ว
มันมีสองคนลูกอ่ะ
ไม่ผ่าดีๆเด้อแต่ว่าของมันเสีย
อ้าวคือบอกว่า โอ้ย
ปล่อยเลยที่หลังซี
มึงอย่าเลิกกันมึงเลิกกันแล้ว แต่ว่ามึงยังมึงเอง
ผมไม่มีอย่าง
ใครเลี้ยงมึงยายตา อยู่ก็ยายใช่ไหม มันไปแล้วมันไป มันไปแล้ว
พับมาพับมา
คนเมียมึงอ่ะ นี่มีพุทธรอพอแต่ใจเกินไปรอเหลี่ยมทอง ดีดีดี แฟน แต่ตอนนี้มึงต้องใส่กลับมาเรียนดูไป
พ่อ พ่อดูนี่
ผมมึง สาวไม่นับถือ
ขาขึ้น ยาปาก
มาเบิ่งทางนี้จ้าเฮ็ดอิหยังกันน้อ
มีคนสมัครเป็น FC
คุยได้ อย่าพลาด เสียชื่อ อะไรไหม เสียชื่อเด็ดขาดเลย33 34 35เดี๋ยวก็จะออกสูญเสียภาษามีปากเสียงทะเลาะวิวาท นะเราก็จะดีอย่าสูญเสียชื่อเสียง อย่าพังเปือ ไอ FC เนี่ยมันมีผัวมีลูกมีตัวเราก็ไม่รู้ เอาตังค์มาให้เอาเบอร์มาไปหากันหน่อยอยู่นี่นะเดี๋ยวมันเสียชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หัวมัน
องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปชู้กับเมียชาวบ้านโจ๊กประเทศ
พระเอกคือเราเขาพาดหัวข้าวเลย
เออพระเอกเลยนะนี่
สาวหน่อย
ไอ้นี่มันพระเอกน่ะ
อิหยัง
แล้วมันหล่อหล่อมันแต่งตัวน่ะแต่ไม่ตกมาตายตอนเห็นจริงผู้หญิงนี่แหละ มึงอย่านะลูกนะมิดไฟเหมือนกันหมดมึงอย่าเลยโจ๊ก อังดี ตอนนี้อะไรนะ
เอาหยัง
33 34 35ไม่โอเคนะฟังคำพูดสาวไว้มึงระวังระวังถูกระเบียบอยู่เลยโดยเฉพาะชื่อเสียง เดี๋ยวจะสูญเงินสูญทองเด้อเสียเงินเสียทองนี่เสียเยอะเด้อถ้ามีเรื่องนี่เสียเยอะเลยนะอย่าไปอยู่กับผู้หญิงเด็ดขาดเลยขอเป็นเลย
แต่ว่าเมียเขาพันยา
ไม่ยานั่นแหละมันจะมีปัญหาถ้ามึงไปจ้อแจ้คนอื่นเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมันจะฟ้องร้องเอาเงินมึงเนี่ย
ดูสาวๆกำลัง ยกลังอุปกรณ์การแต่งตัว เตรียมพร้อมการแสดงของคืนนี้นะคะ ดูเบื้องหลัง ก็ได้ยังกิน มา กินด้วยเอาแซ่บบ่ พี่น้องไปเบิ่งเงาะกับน้องยูโรเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกินเนาะจ้า
พอเฮ็ดกับข้าวบ่กินเด้อมื้อนี้
ป๊าดฝีมือเงาะคือสิเป็นตาแซ่บ
โอ้ยฝีมือเงาะแหม
มีหนุ่ยไปใส่
ฮะ
มีหนุ่ยไปใส่
ไปหยังไปฝึกตบกีทั้งไหนบุ
เอาแบบเผ็ดๆเลย
เออแมนแมน
เบิ้ลหันรถ
โอ้หาว่ากันเลย
เมื่อทันมันสิกินได้
เส้นผมเด้อบ่แม่นหมอย อุ้ย
พ่อก็ได้
เอ๊ะพอคั่วใหม่ครับ มื้อนี้บ่
ทาคนนี่อ้อมหม้อเลยอ่ะ
กูละบ่ทนอันเลาะน้ำขีบมึงก็วนอยู่หั่นแหละกูก็วนน้ำมึงอยู่นี่ล่ะ เออถ้าเอาท่าเดียวแน่
เอาคนๆเนาะแม่น้องงอ
เออ
วนอ้อมหมอจ้ะ
มื้อนี้บ่กินข้าวก็สิได้กิน
แค่ปากหาคนน่ะ
แม่เตียงเอา
ไล่อยู่ดิ
โอ้ว่าบ่ได้กินข้าวก็สิกินแล้วมื้อนี้ เอากูก็วนน้ำมึงอยู่นี่ล่ะก็เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วหยิบเพชร
เบิ่งทาคนโลดพี่น้องจะแซ่บแฮง
คนมันเข้ามาขึ้นมา อ๋อคือเปียงสั่น โอ้หมอนบางๆเนาะ
เนาะ
ลาบไก่
อ๋อคือแต่หักแท้ไปซื้อมาใส่
ครับ
บักหุ่งบ่ บ่ไอ้บ่ครับ เกาหลี
มาเชฟมาจากเกาหลี
แต่ลพบุรี
พี่น้องช่องบ่าวทูลสาวจอยก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ แลงนี้ผู้ใดทราบบ่ได้กินฝีมือแซ่บของเงาะเด้อจ้า